แนะนำนะครับคีย์บอร์ดไร้สายครับผมกับเมาส์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Goojodoq นะครับผมซึ่งยี่ห้อนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับผมสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iPad นะครับของ iPhone นะครับแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นการเชื่อมต่อนั้นก็คือจะเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธนะครับผมตอนนี้ผมก็การเชื่อมต่อนั้นไม่ยากนะครับ ก็คือไปที่ตัวนี้นะครับตั้งค่าขวาตัวนี้แล้วก็ไปที่บลูทูธคลิกขวา go to setting นะครับแล้วก็กด add device นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะครับผมบลูทูธอันนี้เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับผมตัวคีย์บอร์ด ส่วนตัวเมาส์นะครับก็เปิดมาที่ตัวบลูทูธตัวนี้นะครับเลื่อนลงมาตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธเราก็จะเจอชื่อบลูทูธตัวนี้ครับ BT ครับ BT .2 เมาส์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเชื่อมเมาส์ตัวนี้ดู อันนี้เป็นของตัว นี่นะฮะตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็คือเมาส์ตัวนี้นะฮะก็จะสามารถเลื่อนได้นะฮะ ลื่นไหลดีท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆเลยนะฮะถ้าเวลา disconnect ก็ disconnect แค่นั้นนะครับอันนี้ก็คือ connect ละ ถ้าปิดก็คือปิดตัวนี้มา off ตัวนี้นะครับผม นี่แบบนี้ ถือว่าดีมากๆเลย ถ้าปิดก็แบบนี้ท่านผู้ชมคลิกขวา go to setting แบบนี้ แล้วก็แค่ไปที่เมาส์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ remove device แค่นั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว iPad นะครับเราดูที่ iPad กันท่านผู้ชม ถ้าเป็นตัวที่ iPad การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ กดที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ กดเปิด เปิดแล้วก็กดที่ connect นะฮะ กดที่ connect ปุ๊บ นี่เราก็มาเลือกที่ฟังก์ชันส่วนของ Bluetooth นะครับผมนี่นะครับ Bluetooth ตรงนี้ กดเข้าไปนะฮะ ก็จะเจอว่ามีบลูทูธอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะเจอนะครับรายชื่อบลูทูธ อันนี้ก็คือตัว บลูทูธคีย์บอร์ดก็กดเชื่อมเลยนะครับผม อันนี้คือตัวบลูทูธกำลังกดเชื่อมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเมาส์นะครับ ก็กดเชื่อมได้เลย เช่นเดียวกัน เดี๋ยวรออุปกรณ์สักแป๊บนะครับผม โอเคมาแล้วครับ BT 5.2 เมาส์ตรงนี้นะครับผม กดเชื่อมเลยครับ อันนี้ตอนนี้คีย์บอร์ดเชื่อมแล้วต้องการจับคู่ไหมก็กดจับคู่ อันนี้เป็นของ iPad นะครับผม ตอนนี้ก็จับคู่แล้วทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะครับผม โอเค นี่เมาส์ก็ใช้งานได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ทำงานได้แล้วนะครับ ถือว่าดีมากๆท่านผู้ชมดีมากๆเลย นี่สามารถใช้งานเมาส์กับ ต่างๆได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ สวัสดี ครับ ใช้งานได้ท่านผู้ชม เยี่ยมมากเลยครับผม ราคาไม่แพงด้วยท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ซื้อเป็นคู่ก็ได้ท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยประมาณ 200-300 บาทโดยประมาณนะครับผม สามารถเลือกซื้อกันได้สำหรับยี่ห้อนี้ ราคาดีมากๆเลยครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกซื้อกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ สามารถดูกันได้ท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผม สวัสดีครับ นี่ดีมากๆเลยครับผม มีไฟด้วยนะลืมบอกไป มีไฟด้วย เลือกไฟก็ได้ ลืมบอกไป สีขาวล้วนก็ได้ ลืมบอกไปนะครับผม